บทสาธยายธรรม เรื่องธนัญชานิสูตร เมื่อความรับผิดชอบไม่ใช่ข้ออ้างในการทำชั่ว ที่มา พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสก พราหมณวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องนำทางในการดำเนินชีวิตทุกท่าน ในโลกที่เต็มไปด้วยภาระหน้าที่และความรับผิดชอบอันมากมายนี้ บ่อยครั้งที่เรามักจะได้ยินข้ออ้างอันน่าเห็นใจว่า ที่ต้องทำเช่นนี้ ก็เพราะต้องดูแลครอบครัว หรือที่ต้องประพฤติผิดไปบ้าง ก็เพราะภาระหน้าที่มันบีบคั้น ซึ่งเป็นเหตุผลที่ดูเหมือนจะหนักแน่น และสมควรแก่การให้อภัย แต่ในทางธรรมแล้ว ความรับผิดชอบต่อผู้อื่นนั้น จะสามารถใช้เป็นใบอนุญาตในการทำกรรมชั่วได้จริงหรือ วันนี้อาตมภาพจะขอนำเรื่องราวการสนทนาธรรมอันเฉียบคมยิ่ง ระหว่างพระอัครสาวกผู้เลิศด้วยปัญญา กับพราหมณ์ผู้ประมาท มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ พระสูตรนี้มีชื่อว่าธนัญชานิสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อนคำว่า ทะ นัน ชา นิ สูตร เป็นภาษาบาลีคำว่าธนัญชานิ คือชื่อของพราหมณ์ผู้เป็นตัวละครหลักในเรื่องนี้ ดังนั้นธนัญชานิสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ทรงปรารภเรื่องราวของท่านธนัญชานิพราหมณ์เป็นสำคัญ หัวใจของพระสูตรนี้มีอยู่สองประการที่สำคัญยิ่ง ประการแรกคือ การประกาศสัจธรรมอันเด็ดขาดของกฎแห่งกรรมว่า ภาระหน้าที่และความรับผิดชอบต่อผู้อื่นนั้น ไม่สามารถใช้เป็นข้ออ้างในการประพฤติผิดธรรมได้เลย เพราะท้ายที่สุดแล้ว ทุกคนต้องรับผิดชอบต่อผลกรรมของตนเองแต่เพียงผู้เดียว ไม่มีใครสามารถมาแบ่งเบาหรือรับโทษแทนกันได้ และประการที่สองก็คือการแสดงให้เห็นถึงพระปัญญาคุณอันล้ำเลิศในการแสดงธรรม ที่สามารถปรับเปลี่ยนเนื้อหาให้เหมาะสมกับอัธยาศัยและสภาวะของผู้ฟัง เพื่อให้เขาได้รับประโยชน์สูงสุดเท่าที่พึงทำได้ในขณะนั้น เรื่องราวในพระสูตรนี้ เริ่มต้นขึ้นเมื่อท่านพระสารีบุตรกำลังจาริกอยู่ในทักขินาคิรีชนบท ท่านได้สอบถามข่าวคราวของธนัญชานิพราหมณ์จากภิกษุรูปหนึ่งที่เดินทางมาจากเมืองราชคฤห์และก็ได้รับข่าวอันน่าสลดใจว่า บัดนี้ธนัญชานิพราหมณ์ได้กลายเป็นผู้ประมาทไปเสียแล้ว เขาอาศัยอำนาจของพระราชาในการเบียดเบียนคฤหบดี และอาศัยความสัมพันธ์กับคฤหบดีในการเบียดเบียนพระราชา อีกทั้งภรรยาผู้มีศรัทธาก็ได้สิ้นชีวิตไป แล้วเขาก็ได้ภรรยาใหม่ผู้ไม่มีศรัทธามาแทนที่ เมื่อท่านพระสารีบุตรได้สดับดังนั้น ก็บังเกิดความสลดใจและตั้งปณิธานว่า สักวันหนึ่งจะต้องหาโอกาสไปสนทนาธรรมกับเขาให้ได้ เมื่อท่านได้เดินทางกลับมาถึงเมืองราชคฤห์แล้ว ในวันหนึ่งก็ได้เข้าไปหาธนัญชานิพราหมณ์และได้ตั้งคำถามอย่างตรงไปตรงมาว่า ดูกระธนัญชานิ ท่านเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่หรือ ธนัญชานิพราหมณ์ได้ตอบด้วยการยกภาระหน้าที่อันมากมายของตนขึ้นมาเป็นข้ออ้าง เขากล่าวว่า ที่ไหนตนจะไม่ประมาทได้ ในเมื่อต้องเลี้ยงดูบิดามารดา บุตรภรรยา ทาสกรรมกร ต้องทำหน้าที่ต่อมิตรสหาย ญาติพี่น้อง แขกที่มาเยือน บรรพบุรุษ เทวดา และพระราชา และแม้แต่ร่างกายของตนเองก็ยังต้องบำรุงเลี้ยง ณ จุดนั้นเอง ท่านพระสารีบุตรก็ได้ทรงใช้พระปัญญาอันเฉียบคมด้วยการตั้งคำถามไล่เรียงไปทีละประเด็นอย่างเป็นระบบ ท่านได้ทรงถามว่า ดูกระธนัญชานิ หากบุคคลผู้หนึ่งประพฤติผิดธรรมเพราะเหตุแห่งบิดามารดา เมื่อเขาถูกนายนิริยบาลฉุดคร่าไปลงนรก เขาจะสามารถอ้อนวอนได้ไหมว่า อย่าเพิ่งเอาเราไปเลย เราทำชั่วไปก็เพราะบิดามารดา หรือบิดามารดาของเขาจะสามารถร้องขอแทนนายนิริยบาลได้ไหม ซึ่งในทุกคำถามนั้นธนัญชานิพราหมณ์ก็จำต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่า ไม่ได้เลยท่านพระสารีบุตร ถึงจะคร่ำครวญเพียงใด นายนิริยบาลก็ย่อมโยนเขาลงนรกจนได้ ท่านพระสารีบุตรได้ทรงใช้เหตุผลเดียวกันนี้ ไล่เรียงไปกับภาระหน้าที่ทุกข้อที่ธนัญชานิพราหมณ์ได้ยกขึ้นมาอ้าง ไม่ว่าจะเป็นบุตรภรรยา ทาสกรรมกร ไปจนถึงพระราชาและร่างกายของตนเอง จนในที่สุดธนัญชานิพราหมณ์ก็สิ้นสงสัยและยอมจำนนต่อเหตุผลโดยสิ้นเชิง จากนั้นท่านพระสารีบุตรจึงได้ทรงชี้ทางที่ถูกต้องว่า ระหว่างการทำชั่วเพื่อผู้อื่น กับการทำดีเพื่อผู้อื่น อย่างไหนจะประเสริฐกว่ากัน ซึ่งธนัญชานิพราหมณ์ก็ยอมรับว่าการทำดีนั้นประเสริฐกว่า ท่านจึงได้สรุปว่า ดูกระธนัญชานิ การงานอย่างอื่นที่เป็นไปโดยชอบธรรมที่จะทำให้ท่านสามารถเลี้ยงดูทุกคนโดยไม่ต้องทำกรรมอันลามกนั้นมีอยู่ เมื่อเวลาล่วงเลยไป ธนัญชานิพราหมณ์ได้ล้มป่วยอย่างหนัก จึงได้ส่งคนไปนิมนต์ท่านพระสารีบุตรมาเยี่ยมที่บ้าน เมื่อท่านมาถึงและได้เห็นว่าเขากำลังทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ใกล้จะสิ้นใจ ท่านจึงได้แสดงธรรมโปรดเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยความเข้าใจดีว่าธนัญชานิพราหมณ์นั้น มีจิตน้อมไปทางพรหมโลก ท่านจึงได้ใช้อุบายอันชาญฉลาด ด้วยการไล่เรียงถามถึงภพภูมิที่ประณีตขึ้นไปเป็นลำดับขั้น ตั้งแต่นรกไปจนถึงสวรรค์ชั้นสูงสุด เมื่อธนัญชานิพราหมณ์ได้ฟังแล้ว ก็เกิดความปีติยินดี และเมื่อสิ้นชีวิตลงก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกสมความปรารถนา เรื่องราวได้มาถึงบทสรุปที่น่าสนใจ เมื่อพระผู้มีพระภาคได้ทรงปรารภถึงเหตุการณ์นี้ขึ้นมา และได้ทรงมีพระดำรัสเชิงตำหนิท่านพระสารีบุตรว่า เหตุไฉนสารีบุตร จึงประดิษฐานธนัญชานิพราหมณ์ไว้ในพรหมโลกชั้นต่ำ ในเมื่อยังมีกิจที่พึงทำให้ยิ่งขึ้นไปได้แล้ว ก็หลีกไปเสียเล่า ซึ่งเมื่อท่านพระสารีบุตรได้เข้าเฝ้า และกราบทูลถึงเหตุผลว่า เพราะเห็นว่าพราหมณ์เหล่านั้นน้อมใจไปในพรหมโลก พระองค์จึงได้รับรองว่าธนัญชานิพราหมณ์ได้ไปเกิดในพรหมโลกแล้วจริง ข้ออ้างของธนัญชานิพราหมณ์อาจเปรียบได้กับผู้บริหารในยุคปัจจุบันที่ทำการทุจริตหรือทำผิดกฎหมาย แล้วอ้างว่าทำไปเพื่อผลประโยชน์ของบริษัท หรือเพื่อรักษาตำแหน่งงานของพนักงาน แต่เมื่อถูกจับได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการบริษัทหรือพนักงานก็ตาม ก็ไม่มีใครสามารถไปรับโทษจำคุกแทนเขาได้ฉันใด กฎแห่งกรรมก็ฉันนั้น ส่วนการแสดงธรรมของท่านพระสารีบุตรในวาระสุดท้ายนั้น ก็เปรียบเสมือนการทำงานของทีมแพทย์ในห้องฉุกเฉิน เมื่อผู้ป่วยอยู่ในภาวะวิกฤต แพทย์ย่อมต้องทำการรักษาที่จำเป็นเร่งด่วนที่สุดเพื่อประคองชีวิตผู้ป่วยไว้ก่อน แม้อาจจะยังไม่ใช่การรักษาที่สมบูรณ์ที่สุดก็ตาม ท่านพระสารีบุตรก็เช่นเดียวกัน เมื่อเห็นว่าธนัญชานิพราหมณ์กำลังจะสิ้นใจ และมีจิตน้อมไปในพรหมโลก ท่านจึงได้เลือกแสดงธรรมที่เหมาะสมกับสภาวะนั้นที่สุด เพื่อนำพาเขาไปสู่สุคติภูมิให้ได้ก่อนเป็นสำคัญ ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือบทเรียนแห่งความรับผิดชอบที่แท้จริง ขอให้เราจงตระหนักอยู่เสมอว่า เราคือผู้เดียวที่ต้องรับผิดชอบต่อผลแห่งการกระทำของเราอย่างไม่มีข้อยกเว้น ขออย่าได้ใช้ความรักหรือความรับผิดชอบต่อผู้อื่นมาเป็นข้ออ้างในการทำกรรมชั่ว แต่จงใช้ปัญญาแสวงหาหนทางอันชอบธรรมในการทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด และในขณะเดียวกัน ก็ให้เราเรียนรู้ถึงศิลปะแห่งการสื่อสารธรรมะที่ต้องมีความยืดหยุ่น และปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสถานการณ์และอัธยาศัยของผู้ฟัง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่าที่พึงทำได้ในขณะนั้น เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้